หัวข้อนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องของเทคนิคการสร้างวัตถุซ้ำๆขึ้นมานะครับ โดยจะสร้างและก็แนะนำไว้เป็นไอเดียนะครับ ผมจะลองสร้างวัตถุนะครับ รูปก้อนเมฆขึ้นมาอันหนึ่งครับ จากนั้นก็ปล่อยนะครับ เมฆนั้นเป็นสีฟ้านะครับ จากนั้นให้มาที่เมนูแก้ไขแล้วก็เลือกที่การทำซ้ำนะครับ หรือว่า Duplicate กด Shift แล้วก็ปุ่ม F3 ที่คีย์บอร์ดก็ได้ จากนั้นนะครับจะปรากฏหน้าต่างการทำซ้ำขึ้นมานะครับจำนวนสำเนาด้านบนตรงนี้ก็คือจำนวนที่เราจะคัดลอกนะครับ ผมเลือก 10 ชิ้น แล้วก็การจัดวางนะครับ ก็แกน x แกน y นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างงานแต่ละอันนั่นเอง เลือกได้ และการขยายนะครับ ความกว้างกับความสูงนั้นผมให้ชิ้นงานนั้นเท่าเดิมนะครับ ตามปกติ แล้วก็สีที่ได้นั้นผมจะเริ่มจากสีหลักก็คือสีที่เราได้สร้างขึ้นมาตอนแรกนะครับ แล้วก็สีที่เป็นสีสุดท้ายนะครับ ผมจะลองเลือกให้เป็นสีเหลืองดูครับ และจากนั้นลองคลิกที่ปุ่มตกลง ก็จะเป็นการไล่จากสีฟ้านะครับมาหาสีเหลือง ก็สามารถที่จะนำเอาวิธีการ duplicate นะครับไปใช้งานได้นะครับ การทำซ้ำ